สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม EMPORINO กับชื่อที่สุดแสนจะเป็นมงคลนะครับเสียริมสระนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในตัวที่เป็นเซิร์ฟหลักนะครับเราก็เล่นเซิร์ฟหลักกันสักกะทีนะฮะหลังจากที่เราเล่นเซิร์ฟรองกันมาตั้งหลายหลายคลิปเลยนะเซิร์ฟหลักผมพลังอยู่ที่ 43,379,000 นะครับเลเวลอยู่ที่106นะครับซึ่งเป็นสายฟรีแท้ๆ 100% นะครับดูที่โบนัสเติมเงินนะครับ0แบงค์0เหรียญนะครับตึงมาละเฮ้ยตึงมาละเวล106พลังจะทะลุ45ล้านแล้วครับถ้าอันดับ top เซิร์ฟเนี่ยผมอยู่ลำดับ top ที่55นะครับซึ่งก็ถามว่าตึงไหมก็ยังไม่ตึงเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่าในบรรดาเวลที่ยังไม่ถึง110เนี่ยผมว่าผมน่าจะพลังสูงสุดแล้วแหละในลำดับพวกเนี้ยมี110โผล่มาคนนึงเนี่ย42ล้านนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงผมนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาไปไต่เขาเนี่ยครับ arena สุดยอดซึ่งผมก็ไม่ได้ไต่มานานแล้วแหละผมก็ค้างไว้นานแล้วช่วงไม่สิ ID ตัวเซิร์ฟหลักผมเนี่ยจะปั้นเป็นตัวที่ตาม meta หลักๆซึ่ง meta ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของฝั่งทีมปีศาจนะครับแต่ว่าลานประลองปีศาจของผมเนี่ยยังไม่ได้ไต่เขามาหลายเดือนแล้วครับช่วงนี้ตอนนี้ลำดับผมนะครับเราไปดูลำดับของตัวเองก่อนนะฮะลำดับผมนะครับตอนนี้อยู่ที่ rank 13นะครับยังไม่ได้ขึ้นเป็น top 10เท่าไหร่ครับวันนี้จะพาไปไต่เป็น top 10นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราจะขึ้นไป top 10ได้ไหมนะฮะไปดูแก่งสุดยอดนะครับ top 1พลังอยู่ที่80ล้านโอแม่เจ้านะครับมากกว่าผมประมาณ2เท่ากว่าๆนะครับลำดับ2 52ล้านนะครับถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะตีเขาเป็นไปได้แต่เป็นไปได้ไหมที่จะชนะนั่นตอบมาเลยว่าไม่นะ โอเคครับลำดับ3 46ล้านลำดับที่4ใกล้เคียงกับผมว่าเฮ้ยพลังเยอะกว่าผมนิดหน่อยนะเดี๋ยวมาดูตัวละครฝั่งเขาบ้างนะเป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงเพียบเลยโอ้ไม่ดีกว่าไม่ท้าดีกว่า45ล้านนะครับผ่านไปเลยครับไกลๆลำดับ6เฮ้ยลำดับ6พอมีลุ้นว่ะเฮ้ยลำดับ6เนี่ยมีด้วง5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะครับแล้วก็มีราชาทะเลลึกนะฮะ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงที่เหลือเป็นตัวที่มายืนโง่ๆทั้งเลยนะฮะฝั่งเขาก็น่าจะตึงพอสมควรนะทีมผมนะครับจะมี โกเกสึ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะฮะแล้วก็ราชาทะเลลึกนะครับยังเป็น4ดาวเหลืองอยู่นะครับผมมีด้วงนะฮะ5ดาวเหลืองแต่ว่าผมโอนย้าย5ดาวม่วงไปแล้วเดี๋ยวขอปรับคอเป็นเลเวล2ดีกว่านะแล้วก็มียุงมีอะไรพวกเนี้ย blah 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 นะฮะเดี๋ยวขอเอาตัวนี้เข้าดีกว่านะครับตัวเมลสการ์ดนะฮะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือทีมของผมเองนะจ๊ะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอจัดทีมดีกว่าแค่นี้แหละนะฮะ39ล้านเฮ้ยพลังขึ้นมาแล้วนิดนึงนะนิดนึงนะลำดับ7นะฮะเราไม่ประมาทดีกว่าลำดับ7นะพอมีลุ้นนะเดี๋ยวผมจะไปงัดลำดับ7ดีกว่านะเดี๋ยวดูลำดับ8ลำดับ8ก็พอมีลุ้นนะผมเอาเป็น top 7เลยดีกว่านะท้าสู้กันไปเลยนะฮะไม่รู้นะครับผมมาอัดสดๆนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะชนะหรือไม่ชนะนะครับอ๋ออันนี้เป็น skill แบบว่ามันเป็นล็อกเลยนะครับผม ฝั่งเขาเป็นตัวเปิดก่อนอย่างโซนิก2โอ้โหแล้วก็ boost ความเร็วแถวหน้าเรียบร้อยครับผม4.3 ล้านผมติดโล่ไปแล้ว1ตัวครับเน้นๆ ฝั่งเขาฝั่งผมก็ไล่ ulti มาเป็นพลังแฝงของฝั่งทีมปีศาจนะครับผมก็จะไล่ ulti ไป ทุกตัวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น การไต่เขาของฝั่งทีมปีศาจนะครับผมก็ไล่ ulti ไปการไล่ ulti เนี่ยจะค่อยกว่าการ ulti ธรรมดานะครับผม แต่มันก็จะติด passive นะครับติด passive นะครับทุกครั้งเลยนะครับ ทีนี้ฝั่งเขาครับด้วงเขางัดหน้าผมมานะฝั่งเขาไม่มีไล่ ulti ฝั่งปีศาจนะครับแล้วก็เจอด้วงฝั่งผมไล่ ulti คืนกลับไปนะครับผมเนี่ยไล่โจมตีคืนกลับไป damage อยู่ที่3ล้านนะครับซึ่งน้อยกว่าแล้วก็โดนสะท้อนกลับไปนะครับแล้วก็โดน stun มา1.3 ล้านนะ stun แถวหน้าผมไป2ตัวแต่ไม่เป็นไรผมมีปลด stun นะครับจากโกเคสึเรียบร้อยครับปลด stun ไป2แล้วก็สะท้อนไปสะท้อนมานะครับผมดูไม่รู้เรื่องเลยครับผมโดนด้วงเขา ulti มา5ล้านนะครับฝั่งผมโอ้โหราชาทะเลลึก ulti ไปครับ20ล้านนะผมเน้นๆนะผมแล้วก็โดนโอ้โหโดนสะท้อนไปสะท้อนมาแล้วก็เมลสกัดฝั่งผม ulti ไป20ล้านเช่นเดียวกันนะแล้วก็โดนไล่ ulti โกเคสึเตะยอดหน้าไป30ล้านแล้วก็เป็นราชาทะเลลึกอัดหน้าเข้าไปเน้นๆครับ19ล้านนะฝั่งเขาติดโล่ไปแล้ว1ตัวแล้วก็ปลดโล่ไปอีกแล้วก็โดนโอ้โหกัดก่อน9ล้านครับฝั่งเขาโกเคสึเตะยอดหน้ามาที่21ล้านนะโอ้โหแรงใช้เล่นเหมือนกันเลยนะ โดนด้วงผมไล่งัดคืนอีกอยู่ที่3.5 ล้านครับด้วงผมเบาเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปั้นเลยนะครับด้วงโดนโกเคสึเตะยอดหน้าไป28ล้านครับฝั่งเขาหายไปเรียบร้อยครับสำหรับโซนิก2นะฮะ จังหวะนี้ฝั่งเขาหายไป1ตัวและฝั่งผมนะครับนอนแอ้งแม้งไปแล้ว1ตัวนั่นคือตัวอย่างเมลซาการ์ด SNR บวกนะครับแล้วก็โดน เขาเรียกกัดก่อนกัดไปเรื่อยๆนะแล้วก็โดนเตะ stun กลับคืนมานะครับไม่โดน stun ครับผมโอ้โห ยุงผมก็ตีธรรมดาโอ้โหไม่อันนี้เป็นการไล่ ulti เหรอหรืออะไร อ๋อเป็นการไล่ ulti นะครับไม่มีอะไรครับโดนโบล็อกเขาตีธรรมดามา4ล้านยุงผมไล่ตีธรรมดาไป1.5 ล้านนะครับซึ่งเบามากนะครับช่วงนี้แล้วก็ด้วงผมตีธรรมดาไปที่2.9 ล้านแล้วก็โดนสะท้อนขึ้นมา3ล้านนะจังหวะนี้ด้วงฝั่งเขางัดหน้าผมมาก่อนนะครับผม6.5 ล้านนับว่าแรงชิบหายเลยนะครับผมแล้วก็โกเกสึผมปลดโล่ไปที่170,000นะเป็นการไล่ ulti เฉยๆนะครับแต่ว่ามันติด passive นี่ไงข้อเกียนของมันแต่ว่าก็ปลดโล่นะฮะ แล้วก็โดนเกลิวแล้วก็ปลดโล่อีกแล้วนะฮะผมถึงจะเป็นการไล่ ulti ที่แสนจะเบาแต่ก็ปลดโล่ได้นะแล้วก็ยุงไล่ ulti ต่อมาครับจะเป็นฝั่งเกลวินฝั่งเขา ulti มานะฮะติด stun ไปที่2ตัวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมีปลด stun ครับผมปลดไปเรียบร้อยแล้วโกเกซึเตะยอดหน้าไปที่12ล้านแล้วหายไปละ2ตัวดวงฝั่งผมงัดหน้าอีกบึ้มนะฮะดอกนี้3ล้านนะถือว่าเบาพอสมควรนะแล้วก็เกลิวไป1ล้านแล้วก็ดูเอ้ยอะไรวะราชาทะเลลึกนะครับ8 ล้าน 5ผมราชาทะเลลึกผมเม็ดเจมยังเหลือเยอะผมไม่มีปัญหาผมแล้วก็จังหวะนี้ครับผมเป็นการไล่ ulti ครับผมโกเคสึ ulti อยู่ที่27ล้านนะหายไปแล้วครับผมแถวหน้าแล้วก็ราชาทะเลลึก15ล้านเน้นๆหายไปอีกแล้วผมแถวหลังเหลืออยู่แค่2ตัวนะฝั่งผมหายไปแล้ว1ตัวนะจังหวะนี้เป็น6เอ้ยเป็น5-2นะครับฝั่งเขาก็ติดโล่ไปแล้ว1ตัวแล้วก็ปลดโล่แล้วก็หายไปอีกแล้ว1ตัวครับผมจังหวะนี้โดนเมลสกัดผมมันติไป3ล้านแล้วครับแล้วก็ไม่ตายแล้วก็โดนโอ้โหโดนไอ้นี่เขาเรียกอะไร ตัดก่อนแล้วก็จะปลดโล่อีกไหมปลดโล่ปลดโล่ปลดโล่นะฮะโกเคสึเขาตีธรรมดามาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโดนโกเคสึไม่สิอันนี้มันด้วงไล่โจมตีนะฮะ โกเคสึผมก็ปลดโล่ไม่เว้ยไม่ใช่อันนี้มันไล่โจมตีอีกแล้ว โกเคสึผมปลดโล่แน่นอนดอกนี้เอ้าไม่มีลูกไฟนะตีธรรมดาไป3ล้านแล้วก็ลงใยลุงยุงเว้ยไม่ใช่ลุงยุงไล่จิกเป็นล้านกว่าแล้วก็ลุงยุงตีธรรมดาไป2ล้าน3จังหวะนี้ด้วงตีธรรมดาไป8ล้านด้วงตีธรรมดาแม่งโคตรแรงนะครับทุกคน <laughs> ยุงไล่ตีไปล้าน7จังหวะนี้ bye bye ครับ goodbye นะครับสำหรับคุณโกเคสึนะครับผมเราต้องจากกันไปด้วยดีด้วยฝ่าเท้าของโกเคสึฝั่งผมนี่แหละครับเอ้า ไม่ติดไม่ตายเพราะว่าติดโล่นะฮะไม่เป็นไรครับผมโดนปลดโล่แล้วก็ตีไปอีกนะฮะเรื่อยๆนะฮะ เรียบร้อยแน่นอนครับดอกนี้ผมเน้นๆไม่รอดนะฮะ เรียบร้อยผมสามารถขึ้นมาอยู่ top 7เป็นที่เรียบร้อยครับผม สูงสุดในประวัติการนะฮะ top 7นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ top 7แล้วใช่ไหมอยู่สายระบาด top 7 top 5ไหวป่ะวะทุกคน top 3เนี่ยวันนี้คนคิดว่าไหวป่ะลอง stop คลิปแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมตีแม่งเลยนะ35ล้านผมจะทำให้ดูว่าพลังลบแม่งบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะฮะรอดูนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมตอนเล่นมาช่วงแรกๆอ่ะผมแพ้เขาบ่อยมากนะครับผมไม่เคยตีเขาแหละคนเนี้ย โอ้โหเขา boost damage มาฝั่งเขาเป็นตัวได้เปิดก่อนทุกตัวเลยนะครับผมฝั่งเขามีตัวละครที่ เขาเรียกไงดีอะ เกือบจะเหมือนผมทุกตัวนะยกเว้นแต่โบลอสกับตัวอย่างโซนิกนะครับที่ผมไม่ได้เอาเข้าเหมือนเขาผมเป็นตัวอย่างเมลซากะและก็เป็นตัวอย่างยุงแดงที่เอามาแทนนะครับ เราก็จะมาลุ้นกันนะว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับฝั่งเขาไม่มีอาวุธเฉพาะ3ดาวด้วยครับอย่างตัวอย่างราชาทะเลลึกนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เรานะครับอาจจะแพ้เขาก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าเขามีโกเฮตสึที่เป็น passive พิเศษ2นะครับซึ่งมีอีการรับ damage อยู่2ตัวตึงๆนะฮะโอ้โหโกเฮตสึผมเตะไป32ล้านนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ ตัวราชาทะเลลึกตีธรรมดาไม่เข้านะ <laughs> ไม่เข้านะครับมันตีไปไม่เข้าเลย โดนอีการะเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มไป13ล้านนะหรือว่า133ล้านก็ไม่รู้เอาชิบหายแล้วผมจังหวะนี้ตัวอย่าง เมลสกาดผมตายไปแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ตายเขาเรียกว่านอนไปคุยกับร่างม่วงก็ฟังโอ้โหโคคิดสุดตีโคตรแรง35ล้านนะแล้วดูเถื่อนชิบหายเลยนะฮะฝั่งเขาเนี่ยสุดยอดนะครับทุกคนอีกาเขายังไม่ระเบิดเลยนะฮะเฮ้ยอีกาเขายังเหลืออีกตัวนึงไม่ใช่ไม่ระเบิดฮะระเบิดไปแล้วอีกาฝั่งผมก็ระเบิดไปแล้วฝั่งผมอันติอยู่ที่11ล้านแม่งโคตรถึกเลยนะฮะฝั่งเขาแถวหน้ามีตัว เขาเรียกอะไรรับ damage อยู่ตั้ง3ตัวมีทั้งกีกี้ของโบลอสแล้วก็มีทั้ง กีกี้ของโกเคสึนะครับไม่ใช่กีกี้เขาเรียกว่าอีกาเว้ยนะฮะ จังหวะนี้ครับโบลอสเขาตีธรรมดามาติดโล่เน้นๆนะฮะ ตอนนี้เขาเรียกอะไรอะ ตัวด้วงผมเนี่ยเป็นหมันเลยนะครับเนื่องจากฝั่งเขามีเขาเรียกอะไรกัดกร่อนนะครับของคุณราชาทะเลลึก SSR บวกนะฝั่งผมไปหวันเรียบร้อยแล้วค่ะ1ตัวนะฮะตัวที่ไปหวันนั่นคือตัวคอของเรานั่นคือเกริวกันซูปแล้วก็ไล่อันติอีกดอกหนึ่งนะฮะ6 ล้าน 7นะฮะผมมันเป็นการไล่อันติแล้วก็ด้วงผมตีธรรมดาเข้าโล่เน้นๆนะฮะ damage อยู่ที่1นะฮะแล้วก็เอ้าชิบหายแล้วราชาทะเลลึกผมไปหวันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ฝั่งเขายังไม่หายสักตัวเลยทุกคนดูดิโอ้โห เกินนะฮะเกินนะฮะฝั่งผมหายไปแล้ว2นะฮะเรียบร้อยนะครับผมแทบจะรู้ชะตากรรมเลยนะฮะตอนนี้ โอ้โหฝั่งเขาหายไปแล้ว1ตัวนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะข่าวดีนะฮะที่ฝั่งเขาหายไปแล้ว1ตัวสักทีและฝั่งผมก็ เน้นๆอย่านะอย่านะเรียบร้อยฝั่งผมเหลืออยู่แค่3ตะเปียกนะ <laughs> จังหวะนี้ครับผมโดนน่วงงัดหน้ามา5 ล้าน 7แล้วฮะเหลือแค่2ตัวเน้นๆครับผมยุ่งยุ่งยุ่งอย่าเพิ่งตายนะยุ่งเรียบร้อยครับผมฝั่งผมพ่ายแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ผมดันขึ้นมาได้อยู่แค่ top 7นะครับทุกคนทุกท่านนะฮะกำลังโหลดอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะฮะทุกคนนะครับสำหรับเดือนนี้ก็อย่างที่บอกกันผมไม่ได้ไปสุ่มมานะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นช่วงของ return นะฮะ return ของตัวเนี่ยอัศวินจักรกล SSR บวกนะฮะใครยังไม่มีก็รีบเอาซะนะครับเพราะว่าถ้าคนไม่มีเนี่ยคือเล่นยากมากๆเลยนะครับถ้าคนที่ไม่ต้องมีคอแล้วเล่นได้คือไอ้พวกเซิร์ฟใหม่ๆเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยควรจะเล่นในช่วงต้นเดือนหน้าเพราะว่าจะไม่มีคอโกงๆอย่างไอ้พวกเนี้ยอัศวินจักรกลนะครับแต่ถ้ามาเล่นเซิร์ฟเก่าๆเนี่ยมีคออัศวินจักรกลเต็มเซิร์ฟเนี่ยบอกเลยว่าคุณเอา SSR บวกมาตัวเดียวก็แบกไม่ได้นะครับบอกได้แค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายนะครับชูบุย